สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับ ค่ำคืนวันนี้พบกันวันที่ 11 กรกฎาคม 2564 นะครับ 2 ทุ่มเศษ ประเด็นในวันพรุ่งนี้มีเรื่องน่าสนใจครับ จากการติดตามแหล่งข่าว เว็บไซต์ข่าวดังลงข่าวหลายเว็บไซต์ ตรงกันครับ นายกรัฐมนตรีจะประชุมทีมที่ปรึกษาเศรษฐกิจในวันพรุ่งนี้ นั่นหมายถึง อาจจะ พูดถึงเรื่องเยียวยา หามาตรการเยียวยา นะครับ อันนี้เป็นสัญญาณส่ง ออกมาแล้วว่าจะต้องมีการเยียวยา เพียงแต่ว่าจะเยียวยามากน้อยเพียงไร จะเยียวยามากขนาดไหน จะเยียวยาพื้นที่ไหนนะครับ คือถ้าพูดยาวไปจนถึงเยียวยาทั้งประเทศ ก็เป็นข่าวดีนะครับ แต่ถ้าพูดเฉพาะ การเยียวยา 10 จังหวัดที่ออกมาตรการ ล็อกดาวน์บ้างเคอร์ฟิวบ้างเคอร์ฟิวคือห้ามออกนอกเคหสถาน3 ทุ่ม 3 ทุ่มวันนี้ไปจนถึงตี 4พรุ่งนี้อะไรทำนองนี้เนี่ยอันนี้เขาเรียกเคอร์ฟิว ส่วนล็อกดาวน์เนี่ยไม่ให้ไปไหนเลยเนี่ย ก็มีและมีมาตรการอื่นๆ ตกลง 12 กรกฎาคมนายกรัฐมนตรีจะประชุมทีมเศรษฐกิจ น่าสนใจมากว่าจะพูดถึงเรื่องเยียวยา ทั่วประเทศหรือเปล่า หรือว่าจะพูดเฉพาะ เยียวยา 10 จังหวัดที่มีการเคอร์ฟิว หรือว่ามีการล็อกดาวน์ใน 6 จังหวัด กรุงเทพกับปริมณฑล น่าสนใจพรุ่งนี้ ช่วงเย็นๆมาติดตามข่าวกันอีกครับเราจะพยายามไปรวบรวมข่าว ที่แหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือได้ว่า ตกลงรัฐบาล นายกรัฐมนตรีประชุมทีมเศรษฐกิจพรุ่งนี้ เขากล่าวถึงเรื่องเยียวยามากน้อยเพียงไร ช่วงเย็นพรุ่งนี้มาติดตามที่ช่อง โชคดีดอนยูทูบครับ สวัสดีครับ